กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ด ประจำเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันพุธ เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ สมเด็จเกศชโยรายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อนะคะ หลวงพ่อทองเท่าวัดเขาอ้อค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ รายการที่สองหลวงพ่อทองเท่าวัดเขาอ้อนะคะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะ รายการที่สามนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะ เหรียญรูปไข่หลวงปู่แพ้ววัดรางหมันค่ะ ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ เนื้อแตกลายงานะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่หกนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะรายการที่เจ็ดนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามนะคะ ปู่ดุลวัดบูรพารามค่ะรายการที่แปดนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆขา สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะ พ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะรายการที่เก้านะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะรายการที่สิบนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาปีสองห้าหนึ่งห้านะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรายการที่สิบค่ะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธรค่ะรุ่นมงคลเศรษฐีนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะสิบสองเป็นเสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆขา ปีสองห้าสองแปดนะคะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรายการที่สิบสองค่ะสามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นพ่อท่านสังวัดวัวหลุงนะคะ พ่อท่านสังวัดวัวหลุงค่ะรายการที่สิบสามนะคะปีสองสี่แปดศูนย์ค่ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา สามร้อย บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะสิบสี่เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ สมเด็จเก่านะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะรายการที่สิบห้านะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระรอดนะคะ พระรอดลำพูนค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบนะคะ ยี่สิบเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะ รายการที่ยี่สิบ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้งยี่สิบรายการนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ